สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการสร้างไฟล์ apk นะครับที่เราส่งงานออกจาก Construct ทู นะครับด้วยโปรแกรม Android Studio นะครับมีขั้นตอนอย่างไร เราจะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เปิดงาน Construct ทู ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Export Project จากนั้นมาเลือก Cordova นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Next เสร็จแล้วนะครับจะนำนะครับงานทั้งหมดไปไว้ที่ Desktop นะครับในโฟลเดอร์กอไก่นะครับ กดปุ่ม Next ครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Android นะครับ กดปุ่ม Export ได้เลยนะครับ และเราก็รอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะทำการ Export งานสำเร็จนั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการ Export เสร็จนะครับ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับจะขอปิดโปรแกรม Construct ทู ไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์ชื่อว่ากอไก่นะครับ ที่ Export จาก Construct ทู มาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งข้างในนี้ก็ประกอบไปด้วยโฟลเดอร์ World Wide Web นะครับ config JSON แล้วก็ config เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่ทำแบบนี้แล้วขั้นที่สองต่อไปเราจะทำอะไรนะครับ ในขั้นที่สองต่อไปนะครับ เราจะไปที่ Command Prompt นะครับจะคลิกไปที่ Command Prompt นะครับ แล้วก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี แล้วก็เรียก Command Prompt ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับจะทำการย้ายเคอร์เซอร์ของเรานะครับ จากปัจจุบันจะเข้ามาที่โฟลเดอร์กอไก่ที่อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะพิมพ์คำสั่ง cd นะครับ แล้วก็เคาะวรรคนะครับ พิมพ์ desktop นะครับ desk แล้วก็ top นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ เคอร์เซอร์เราก็จะย้ายมาที่ desktop เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะทำการย้ายเข้ามาในโฟลเดอร์กอไก่นะครับ พิมพ์ cd อีกครั้งหนึ่งเคาะวรรคนะครับ แล้วก็พิมพ์กอไก่นะครับ K O R K A I นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับอ่าตอนนี้นะครับ prompt ของเราก็จะอยู่ที่กอไก่เรียบร้อยนะครับ เราพร้อมที่จะจัดการนะครับ ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ ทีนี้คำสั่งที่เราจะใช้นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า cordova ขึ้นมานะครับ C O R นะครับ D O V A นะครับ cordova แล้วก็เคาะวรรคแล้วพิมพ์คำสั่ง prepare นะครับ P R E P A R E นะครับ prepare กดปุ่ม enter นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้คำสั่งมันทำงานนะครับ ในขณะที่คำสั่งนี้ทำงานนะครับ มันจะมาทำการสร้างโฟลเดอร์สร้างไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์ตรงนี้ของเรานะครับ ตอนนี้กำลังสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ มี node มีแพลตฟอร์ม พวกนี้นะครับ แพ็กเกจพวกนี้ครับกำลังจะสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็รอให้ให้มันทำจนเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ใช้คำสั่ง prepare เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาหยุดที่เคอร์เซอร์กระพริบตรงนี้นะครับ จากนั้นเราจะพิมพ์คำสั่งที่สองนะครับ เพื่อจะเตรียมไฟล์เข้า Android Studio นะครับ พิมพ์ Cordova ขึ้นมานะครับ C O R D O V A นะครับ Cordova จากนั้นเคาะวรรคนะครับ requirement นะครับ R E Q U นะครับ Q U I R R E Q U I R E แล้วก็ M E N T S นะครับ requirement จากนั้นเคาะวรรคนะครับ พิมพ์ Android นะครับ D R O I D Android วรรค Studio นะครับ S T U D I O นะครับ Android Studio เคาะวรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับ Project นะครับ P R O J E C T นะครับ แล้วก็เคาะวรรค detected นะครับ D E T E C T E D นะครับอ่าพิมพ์คำสั่งนี้นะครับ Cordova นะครับ requirement นะครับมี S ด้วยนะครับ เมนมี S ด้วย Android Studio Project detect นะครับ detect จากนั้นกดปุ่ม Enter ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้คำสั่งนี้มันทำงานจนเสร็จนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อคำสั่งนี้นะครับทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เคอร์เซอร์ก็จะกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ออกจาก Command Prompt นะครับ อาจจะพิมพ์คำว่า exit นะครับ exit แล้วก็กด enter นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการปิด Command Prompt ไปนะครับ ในส่วนของการเตรียมพร้อมนะครับ จาก Construct ทู แล้วก็ Cordova นะครับ เพื่อจะเตรียมเข้า Android Studio เราจะได้แบบนี้มาก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Android Studio ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด Android Studio ขึ้นมานะครับ เราก็มาเลือก Open นะครับ and Existing Android Studio Project นะครับ เลือกคำสั่งนี้นะครับ เพื่อจะไปเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปเปิดโฟลเดอร์ของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ Desktop นะครับ ก็จะคลิกนะครับตรงนี้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ Desktop ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่ากอไก่นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็จะเห็น Android อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ Android แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อเปิดโปรเจกต์ไฟล์นั่นเองเมื่อเราเจอหน้าต่างถามแบบนี้นะครับ Enable Get Gradle Wrapper Property for ตรงนี้เรากดโอเคไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็รอให้ไฟล์นะครับทำการซิงค์หรือว่าทำการเตรียมค่าต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นนะครับถ้ามีหน้าต่างนะครับถามขึ้นมาแบบนี้นะครับว่า Android Gradle Plugin Update นะครับเราจะอัปเดตหรือไม่นะครับเราสามารถที่จะกดปุ่มอัปเดตได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็รอนะครับให้มันทำงานให้เสร็จก่อนนะครับอ่ามันก็ขึ้นหน้าจอขึ้นมา Error นะครับถ้าขึ้นหน้าจอ Error แบบนี้นะครับให้เราคลิกที่ Move ตรงนี้เลยนะครับอ่าคลิกเลยนะครับ Move to Build นะครับ Error ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่คลิกที่ดู Refactor เหมือนกันครับ โอเคนะครับ เมื่อไม่มี Error ใดๆ ก็คือเป็นโอเคสีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบทั้ง หก ตำแหน่งแล้วนะครับ แสดงว่าพร้อมที่จะให้เรา Build apk แล้วนะครับ เราก็มาที่เมนู Build ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับมาที่ Build apk Bundle ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Build apk นะครับ เพื่อจะทดสอบเอาไปทำเป็นไฟล์ debug นะครับ จะไปทดสอบในสมาร์ทโฟนดูก่อนนะครับเมื่อ build เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้น apk generate successfully นะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าไฟล์ที่เรา build มานั้นนะครับอยู่ที่ไหนนะครับก็จะกลับมาที่โฟลเดอร์นะครับ กอไก่ของเรานะครับ จากนั้นนะครับจะเข้าไปดูในโฟลเดอร์แพลตฟอร์มนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ Android นะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ แอปนะครับ แล้วก็ Build แล้วก็ Output นะครับ apk นะครับ Debug นะครับอ่าเราก็จะได้ไฟล์ app debug apk ขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็นำไฟล์นี้ไปทดสอบในสมาร์ทโฟนนะครับ ทีนี้ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับว่าไม่มีข้อบกพร่องใดๆนะครับ เราต้องการจะนำไฟล์นี้ ขึ้น Google Play นะครับ เราก็จะต้องมาทำ Keystore แล้วก็ Sign นะครับ Sign ให้กับไฟล์ซะก่อนนะครับ เราก็มาที่เมนู Build นะครับ จากนั้นก็มาที่เมนู Generate Sign Bundle slash apk ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็น apk แล้วก็กดปุ่ม next นะครับ ในกรณีที่เราเคยสร้าง Keystore ไว้แล้วนะครับ เราก็ไประบุ path ได้เลยนะครับว่า Keystore เราอยู่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นการสร้าง Keystore ครั้งแรกนะครับ เราก็มาที่ Create New ก่อนนะครับ เพื่อจะสร้าง Keystore ขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นระบุนะครับว่าจะเก็บ path จะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ เราก็คลิกไปเลยนะครับตรงนี้ ผมจะเก็บไว้ที่ ไดรฟ์ D นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ name ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อไฟล์ name ขึ้นมาว่าไฟล์ชื่อว่าอะไรนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า my key นะครับ my key store ก็แล้วกันนะครับ T O R E ตั้งชื่อว่า my key store นะครับ นามสกุลไฟล์จะได้เป็น .jks นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค ทีนี้เราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ หรือว่า password เข้าไปนะครับ Confirm นะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านเดิมเข้าไป จากนั้น alias นะครับเราจะตั้งชื่อนามแฝงนะครับ ชื่อแอปของเราว่ายังไงนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งชื่อว่า แอปก็แล้วกันนะครับแอป password นะครับ ก็ตั้งเป็น password เดียวกันกับ keystore ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ ไม่งงหรือไม่ลืมนะครับ ยืนยันนะครับ alias ตรงนี้ก็ ยี่สิบห้า ปีหรือ สามสิบ ปีก็ได้นะครับจากนั้นตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า test ไปก่อนก็ได้นะครับ ทดสอบดูนะครับ keystore องค์กรบริษัทนะครับ เมืองนะครับ เราใส่เป็นค่าทดสอบได้เลยนะครับ จังหวัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ country code นะครับ ก็คือรหัสประเทศนะครับ อย่างประเทศไทยเราก็ หกสิบหก ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ สร้างข้อมูลเรียบร้อยตามนี้ เราก็กดโอเคนะครับ ให้มันสร้างไฟล์ keystore ให้เรานะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาเลือกว่าเราจะทำการ build ไฟล์เป็น debug หรือ release นะครับ เมื่อกี้เราทำ debug ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำ release นะครับ ก็คือกดไปที่ release ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น วี สอง นะครับ ติ๊กไปที่ วี สอง จากนั้นกดไปที่ปุ่ม finish ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้มัน build ไฟล์ release ของเราขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ generate sign นะครับ apk successfully นะครับ ก็หมายความว่าไฟล์ apk ของเรานั้นนะครับ ได้ทำการลงทะเบียนไฟล์หรือว่าใส่ Keystore เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบ release พร้อมที่จะอัปโหลดขึ้น Google Play Store ได้แล้วนะครับ เราก็มาดูตัวอย่างไฟล์ของเรานะครับ อยู่ในโฟลเดอร์เดิมนี่แหละนะครับ เราก็มาที่โฟลเดอร์กอไก่ของเรานะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Android แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์แอปของเรานะครับ จากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ Release นะครับ เราจะเห็น Release อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับ แอป release dot apk นะครับ เราก็เอาไฟล์นี้แหละนะครับ อัปโหลดขึ้น Play Store ต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการนะครับ ส่งออกงานจาก Construct ทู นะครับ แล้วก็ นำมาสร้างเป็นไฟล์ apk นะครับ ในโปรแกรม Android Studio นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองทดสอบนะครับทำงานกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ